สวัสดีทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามและชมและรับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กค่ะ เรามา อัปเดตใน เรื่องของ ธนาคารแห่งประเทศไทยที่จะออกธนบัตรใหม่ราคา 50 บาท แล้วก็ 100 บาทนะคะ จากวัสดุพอลิเมอร์นะคะ พลาสติกพิเศษนะคะ ตัวอย่างนี้เลยนะคะ ตัวอย่างนี้นะทุกคน น่าจะเห็นนะคะ ฉบับละ100แล้วก็ 50 บาทนะ นี่100อันนี้50 บาทนะคะ เรื่อง ธนบัตรใหม่ 50 บาทและ 100 บาท เริ่มใช้ 21 พฤศจิกายน 2568 ของเก่าก็ยังใช้ได้นะคะ แต่นะใครจะใช้ คือณตอนนี้ถ้ามีของเก่านะคะ ก็เก็บไว้แล้วกันนะคะ เป็นที่ระลึกนะคะ เพราะเขาจะผลิตเนี่ยค่ะ เจ้าเนี่ยค่ะพลาสเมอร์ออกมาแล้ว ไม่ใช่พลาสเมอร์สิ จากวัสดุพอลิเมอร์นะคะ ที่เป็นพลาสติกนะคะ ออกมาไหนเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะ ก็ธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ ออกธนบัตรฉบับละ 50 บาท แล้วก็ 100 บาท จากวัสดุพอลิเมอร์นะคะ พลาสติกแบบพิเศษค่ะ ไม่ดูดซับความชื้น และสิ่งสกปรกนะคะ มีความทนทาน เริ่มใช้ในระบบ 21 พฤศจิกายนนี้ขณะที่ของแบบเก่าก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ ใช้นี่ได้ตามกฎหมายนะ ถ้ามีนะคะ ก็ออกมาใช้ค่ะ ถ้าไม่มีนะคะ ก็หาไว้นะคะ 21 สิงหาคม 2568 ค่ะ นายเศรษฐบุตร สุทธิวาทนนท์พุทธ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า ธปท.เตรียมออกใช้ธนบัตรชนิดราคา 50 บาท และ 100 บาท ที่พิมพ์ด้านวัสดุพอลิเมอร์เป็นพลาสติกแบบพิเศษ ไม่ดูดซับความชื้นและสิ่งสกปรก มีความทนทานต่อการใช้งานมากกว่าธนบัตรกระดาษ จึงช่วยให้ธนบัตรหมุนเวียนมีสภาพใหม่สะอาด และมีอายุการใช้งานนานขึ้น จากการใช้ธนบัตรพอลิเมอร์ใน ชนิด 20 บาทที่เราใช้อยู่นี่แหละนะคะ เห็นไหมธนบัตรพลาสติกนะคะ เอาแบบง่ายๆเลยนะ ธนบัตรพลาสติกที่เราใช้อยู่นะคะ ธนบัตรพลาสติกที่เราใช้อยู่นะ ราคา 20 บาทนะคะ ที่ผ่านมานะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะทุกคน นี่นะ นี่จะเป็นออกมาใหม่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้นะ ถ้าเป็น 50 แบบแบงค์ร้อยนะคะ ก็นะคะ พบว่าธนบัตรมีอายุการใช้งานเฉลี่ยนานถึง 8 ปี หรือนานกว่าธนบัตรกระดาษถึง 4 เท่า ซึ่งจะช่วยลดการผลิตธนบัตรใหม่เพื่อทดแทนที่ชำรุดได้อย่างน้อยปีละ 350 ล้านฉบับ เป็นการลดต้นทุนของระบบ ลดการใช้ทรัพยากร และเป็นผลดีต่อสิ่งแวดล้อม ธนบัตรโพลิเมอร์ชนิดราคา 50 บาทและ 100 บาทยังคงมี สัญลักษณ์ ยังคงมีลักษณะโดยรวมเหมือนกันกับธนบัตรกระดาษที่ใช้หมุนเวียนในปัจจุบัน และมีการต่อต้านการปลอมแปลงด้วย มาตรฐานที่สูงด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย โดยมีจุดสังเกตที่เด่นชัดกว่าธนบัตรกระดาษ คือมีช่องที่สามารถมองเห็นทะลุได้2ด้านเหมือนกันกับแบงค์20นะคะทุกคน นี่นะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เหมือนกันแบบ ด้านหลังก็จะเป็นเหมือนกันแบบนี้เลยนะคะ แบบ20 บาทเลยนะทุกคน มีช่องใสที่สามารถมองทะลุได้ทั้งสองด้าน และมีลายนูนบอกชนิดราคาที่ช่องใสด้วย เห็นนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน รวมถึง พิมพ์ด้วยหมึก มีช่องใสสามารถมองทะลุได้ทั้งสองด้าน และมีลายนูนบอกชนิดราคาในช่องใสรวมถึงพิมพ์ด้วยหมึกพิมพ์พิเศษที่เมื่อพลิกเอียงจะเปลี่ยนสีหรือเลือบสีได้ นอกจากนี้ธนบัตรทั้งสองชนิดราคา ยังเพิ่มจุดสังเกตสำหรับผู้มีข้อจำกัดในการมองเห็นนั่นคือ ผู้พิการทางสายตานะทุกคนด้วยการพิมพ์นูน สัญลักษณ์ในลักษณะอักษรเบรลที่สื่อถึงชนิดราคาและมีเส้น นูน ใสบริเวณขอบธนบัตรทั้งสองด้าน ซึ่งช่วยให้มีจุดสัมผัสที่เด่นชัดมากขึ้น ก็จะเป็นตรงนี้นะทุกคนนี่ ตรงนี้นะคะ แต่อันนี้ไม่นูนนะ อันนี้ก็พอ ไม่ทราบเลยแหละนะคะ ไม่นูนเท่าไหร่นะคะ แต่ก็พอทราบอยู่ว่าชนิดราคาเท่าไหร่นะคะสำหรับผู้พิการทางสายตานะคะ ธนบัตรพอลิเมอร์ชนิดราคา 50 และ 100 บาท มีกำหนดออก ใช้หมุนเวียนในวันที่ 21 พฤศจิกายน 2568 นี้ ประชาชนสามารถเบิกถอนได้ผ่านธนาคารพาณิชย์และ สถาบันการเงินเฉพาะกิจทุกแห่ง โดยธนบัตรโพลิเมอร์ชนิดราคา 100 บาท สามารถเบิกถอนผ่าน ตู้ถอนอัตโนมัติก็คือ ATM CDM นะคะ ก็สามารถถอนได้นะ และธนบัตรทั้งสองชนิด ราคาสามารถใช้กับเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติได้ ทั้งนี้ประชาชนยังสามารถใช้ธนบัตรกระดาษชนิดราคา 50 บาทและ 100 บาทหมุนเวียนในระบบได้ตามปกตินะคะ ก็ น่าจะเป็นปลายปีนะคะพฤศจิกายนก็ปลายปี 21 พฤศจิกายนค่ะ เราจะได้ใช้ธนบัตรใหม่นะคะที่เป็นโพลิเมอร์ที่เป็นพลาสติกแบบนี้นะ เหมือนฉบับละ 20 บาท นี่ก็ใช้นานแล้วนะคะ ก็เหมือนกันนี่แหละนะคะ ทั้ง 50 แล้วก็แบงค์ร้อยนะคะ ใครที่ใช้แบงค์50 แล้วก็แบงค์ร้อยปัจจุบันอยู่นะคะ ก็เก็บไว้บ้างนะคะ หรือว่าจะออกมาใช้เลยก็ได้นะคะ เพราะเขาจะเปลี่ยนใหม่แล้ว แต่ก็ยังคงใช้ได้ตามกฎหมายเหมือนเดิมนะคะ กับธนบัตรใหม่ 50 บาทและ 100 บาทนะคะ เริ่มใช้ 21 พฤศจิกายนนี้นะคะ ของเก่าก็ยังใช้ได้อยู่นะ นี่คือนะคะนำสาระนะคะสิ่งดีๆนะคะ มาแบ่งปันให้นะคะทุกคนได้สดับรับฟังธนาคารแห่งประเทศไทยที่เขาจะออก ธนบัตรใหม่ในราคา 50 บาทและ 100 บาทค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมและรับฟัง สวัสดีนะคะ